Let's go เอา
เอา มาจุกเข้ามามีคนออกแล้วเอา
เอาเข้ามาแล้วใครรู้ออกก่อน
เฮ้ย โอ้โหออกก่อน
ใครออกทันไอ้เหี้ย
เกือบแล้วกู
<laughs>
เชี่ย
เข้าเลยเร็วๆเข้ามาลูก
โจมาโจมาแล้วโจมาแล้ว
ตรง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 ทรงตรงซากุระ
เฮ้ยกูออกมาได้ทันได้ไงวะเมื่อกี้นี้
Let's go
ทุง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 ซาหูเลย
แหละน้ำลาย
ทุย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 ซาหู
ทุยทุยเหงื่อทุย เปิดประตูโอ้
Welcome to the hell
อ้าวกูก็เป็นตัวละครปกตินี่ทำไมเมื่อกี้เป็นวะ
มากุญแจก่อนนะครับห้อง001001
ทำไม <chuckles> ทำไมลูกกูเป็นตัวละครนี้ <laughs> ตัวละครเหลี่ยม ไม่ทำไมคนมีกุญแจไม่ไขกุญแจล่ะเพื่อน
อ้าว
หรือว่าต้องเก็บอ่ะ ไม่ต้องเก็บโอเคเป็นเก็บแล้วไป
อ่ะ เปิดไหมโอเค
เปิดประตูแอบครับกูแอบก่อนเลยแอบก่อนเลย โอเค
ฮะแอบในตู้ได้อย่างนั้นน่ะหรือ
แอบในตู้น
แอบในตู้นนะ
ในตู้น เราจะ
ตรงนี้ไม่มีอะไร
โอ้เจอจดหมายเจอเงิน เจอแต่เงิน อะไรรูปภาพ
เฮ้ย เอ้าแกนี่เปิดได้ มีดินสอ มีจดหมาย เอ้าเก็บยังไงอ่ะ
จดหมายเก็บไม่ได้ ส่วนใหญ่เปิดมาจะมีแต่เงิน
อ๋อจดหมายเก็บไม่ได้ โอ๊ย
ทำไมที่นี่ตู้เยอะจังเลย
อะไรพี่มอสอุ้ยอะไรอ่ะ
อยากได้เต็มเลย
อ๋อ กูอยู่ไหนแล้วอ่ะ
พี่มอสหลัง
เอ้าทำไมกูโดนตบแล้วกูมาอยู่เนี่ย
โดนตบเลย คืออะไรเลย
พวกมึงมาโดยไม่บอกกูเลยเหรอ
มึงโดนอะไร แบบไป
ไม่รู้กูโดนใครโบกหูแล้วก็มาอยู่นี่เฉยเลย
ก็อยู่ที่เดียวกัน มาก็ตามกันมา
ไม่ใช่ ก็ใช่ หมายถึงกูยังอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์อยู่ไงกูหาของอยู่ โอ๊ยกล่อง
เอ้าเหี้ยจะเสร็จอยู่แล้วแม่งเดินมาบังต้องใช้กุญแจ
อ๋อ ไอ้เหี้ยแอบในตู้นานไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
แอบในตู้นานแล้วมันขึ้นไอ้นี่ มันเหมือนผีจะอำอ่ะ
ผีจะอำ ทำไมไม่อำผีคนละลูก
ผีชะอำ
ผีชะอม
โอ้ย ที่แอบใต้เตียงได้ด้วยวะ
อืม
เครื่องพิมพ์ดีด อืม
อันนี้คือให้หาอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ก็เดินหาไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรเลยเหรอ
เครื่องพิมพ์ดีด
เฮ้ยไปอยู่ไหนกันแล้ววะ
มีคุณ
อยู่ในนี้แหละ อืม โอ้ คืออะไรอะกระสุนเหรอ แต่หยิบไม่ได้อะ
มีอะฮะ
อ้าวถอยก่อนดิ เนี่ยกระสุน เฮ้ยแบตเตอรี่นี่หว่า ลูกกระสุน แต่เก็บไม่ได้
อ๋อแบตเตอรี่ ทำไมมีไฟฉายด้วยเหรอ กูมีเงินอยู่10 บาท
มีเงินอยู่เกือบ100อะ
ไอ้เชี่ยรวยจังวะ
อือหือ
กูก็เก็บคนเดียว <chuckles> เก็บคนเดียว <laughs>
เฮีย
เก็บคนเดียวไม่แบ่งไงเว้ยโอ้นี่อะไรอะ ภาพเรืองแสง
อุ้ยเจอกุญแจ008
ว้าว
หึ
เชี่ยแบบมันกระโดด
อะไร
มันกระโดดใส่หน้าจะตกใจหมดเลย
เชี่ยกูรีบ
เออ เจอแมงมุมกระโดดใส่หน้า <laughs> โอ้ตกใจหมด
เฮ้ยเจอกุญแจใครหยิบได้ปะ
ไหน
ไม่ได้
หยิบได้
เออไปเปิดประตู
เปิดประตู
อ๋อแล้วกูจะลงมาแอบทำไม กูนึกว่าโดนผีใต้เตียงจับไปแดกแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเจอถ่านอีกแล้วอะ
อยู่ไหน
เฮ้ยเจอเงิน
มันไปไหนวะ
ใช่เงินเปล่าวะ
<laughs> ไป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 
อะไร
<chuckles>
ประตูนี้ประตูนี้
อะไรมึงเจออะไรกัน
ไหนวะมึงเจอถ่านมึงเจอถ่านตรงไหนวะ
อ่ามึงเจ็บปะกูเจ็บอ่ะ
กูก็เจ็บ
กูก็เจ็บหน่อยๆนึง ห้องไหนวะที่กูเจอถ่านห้องนี้ปะวะ
ข้างหน้ามันมีตัวเหี้ยอะไร
อืมใช่
เออห้องนี้แหละ
คิดว่าถ้าเลือดลดแล้วเก็บถ่านมันจะเลือดเต็มไม่ใช่
ไม่ใช่ ใครแดกถ่านเลือดเต็ม
โอ้ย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 
ไอ้ร้อยไอ้ร้อย
กูจะตาย คือ
ไอ้ร้อย
ไอ้ลูกตาไอ้ลูกตาถ้ามึงเห็นมึงจะโดนเจ็บมากเลยแล้วทำไง
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไร
เดินหันหลังได้ปะ
อย่ามองอย่ามองอย่ามองลูกตาอย่ามองลูกตา
ไอ้เจ็ดแม่กูเกือบตาย
เฮ้ยรูปภาพรูปภาพ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 รูปภาพมาทำอะไรเผาเหรอ ไม่ใช่
เปล่าพี่มอส ป้า
You
ว่า
มึงกลับมาดูมึงกลับมาดูร่างมอสดิ
these two eye
อะไรวะ มองไม่เห็นมองไม่เห็น อ้าวเหี้ยตายเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่หายไปเหรอวะ
แล้วทำไงอะเตะ
30 โล
อ่าดูพวกมึงเล่นเลยทีนี้
ได้รูปภาพมาแล้วรูปภาพมาทำอะไร
ชุบไม่ได้เหรอ
เอ้ารูปภาพหาย
คือไม่ได้30 โลค่ะ
30 โลอะ
สัตว์เอ้ย
น่ารูปมาทำอะไรวะ
ต้องไงอ่ะแล้วเราต้องทำอะไรต่อ
เนี่ยเอารูปมาแล้วเอารูปไปไหน
แบบนี้เหมือนไม่มีผีนะเหมือนมีแต่ลูกตรงลูกตาลูกขี้อะไรก็ไม่รู้ เล่นแล้วงงอ่ะไม่มีเนื้อเรื่องเลย
อ๋อ อย่างนี้หรือเปล่าวะอึ๊บโอ้โหไม่ทัน เจอแล้วอย่างงี้ปึ๊บเสร็จแล้ว เอาไงต่อ หายไหมเออประตูเปิด
กลับไปห้องเดิมปะ
มานี่มานี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ทำ puzzle เสร็จแล้ว
ห้องลูกตาห้องลูกตามี เออมันเปิด ใช่ไหม
เอาไปแล้วเหรอโอเค นี่มันให้นี่มันให้เรียงรูป ให้เรียงรูปให้ตรงกับออร่าป้าทำเสร็จแล้ว
อ๋อเหรอ
แต่ไอ้มอสตายแล้ว
กูแตก
เดี๋ยวกูก็แตกละ
ดูพวกมึงเล่นอยู่
เดี๋ยวกูก็แตกเลยกูเลยเตีย
ต้องหากุญแจหนึ่ง
ไอ้สัตว์เอ้ ย
เราต้องหากุญแจ
มาได้แล้วได้แล้วปะ
โอ้มืดมืดมาก มองอะไรไม่เห็นเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ กลับก่อน จะเป็นผู้กล้าเองวิ่ง
บอกจะเป็นผู้กล้าเองคนเดินเป็นกูนะ
เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวไม่ผิดฝั่งเดินตรงไปเลย
ผู้กล้ากันผู้กล้าโง่
เฮ้ยนี่ไง ยา กินเลย
อ่ะ
วิ่งเร็วเฉยๆไอ้เหี้ยเอามาทำไมวะเนี่ย ยาวิ่งเร็ว
ประเด็นคือไม่ได้เดินเดินเดินผิดฝั่งไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยกูเดินเจอผีด้วย <laughs>
เจอทำไมไม่เจอวะ แล้วในนี้มีอะไรมัน
จะตายไหม
ต้องมีอะไรดิ ต้องมีอะไรสักอย่าง
ไอ้กูเจอผีเต็มเลยอะงง
อืมมันไม่หาอะไร มันนั่นไงประตูอยู่นู่น มานี่ลูก
ไหนวะ
นะนี่ไงต้องมุดเข้านี้
จำนึง
ต้องมุดเข้านี้
ไหน
รูปอีกแล้ว
กูจะตายแล้วนี่
ไม่เป็นไร เฮ้ย เนี่ยกูตายแล้ว <laughs>
โดนแดกไอ้เหี้ย
อยู่ดีๆมันก็ลากกูไปแดกเลย
น้องไงกูต้องเปิดด้วยไหมเนี่ยไอเวน
คือแต่
ก็น่าจะต้องเปิด
<laughs> คลิปว้า <laughs>
เอือ
คลิปนี้จบเร็วจังเลยไว้เจอกันใหม่คร
เนี่ยแล้วเมื่อักี้คือต้องทำยังไง
บ <laughs>